ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นางสาวอีดอนมนฤดีคอลีอดีตนักแสดงละครยุค 2000 เรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตเกิดเหตุวัยรุ่น2คนมีปากเสียงกับครอบครัวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและทำร้ายเด็กชายวัย 10 ขวบลูกชายจึงพยายามถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแต่คู่กรณีกลับมาทำร้ายร่างกายชกต่อยและใช้โทรศัพท์มือถือทุบใบหน้าส่วนสามีก็เข้าไปช่วยห้ามก็ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสสมองกระทบกระเทือนต้องแอดมิดเพื่อดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลหลังเกิดเหตุก็มีการเข้าแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดแต่ตำรวจกลับดำเนินคดีแต่คู่กรณีเพียงคนเดียวทั้งที่ผู้ก่อเหตุมี2คนครอบครัวเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงมาร้องให้สื่อช่วยลูกชายยืนยันไม่รู้จักหรือพูดคุยกับฝ่ายผู้ก่อเหตุเหตุผลที่ถ่ายคลิปก็เพราะว่าคู่กรณีทำร้ายเด็กมีการเรียกการ์ดมาแล้ว1คนแต่คุมไม่อยู่พ่อเข้าไปช่วยห้ามอีกแรงแต่กลับโดนทำร้ายน้องสาวเห็นก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือคู่กรณีเห็นน้องสาวกับแม่ก็พยายามจะทำร้ายอีก หน่วยทหารจากพันร22ได้จัดกำลังพลออกลาดตระเวนระหว่างฐานปฏิบัติการบริเวณหน้าบังเกอร์ 11-12 ด้านทิศตะวันตกของปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็ได้เหยียบกับระเบิดแสวงเครื่องชนิด PMN2 ได้รับบาดเจ็บ3นายขาขาด1นายคือพลทหารอดิศรป้อมกลางเจ้าหน้าที่ลำเลียงผู้บาดเจ็บทางอากาศจากโรงพยาบาลพนมดงรักไปยังโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์พร้อมยุทธสกายด็อกเตอร์ส่วนหน่วยที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้วและรอตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยโดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างที่ดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารีผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้แทนทางการทูตของสหภาพยุโรปจำนวน7รายลงพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักและบ้านเรือนชาวบ้านที่ถูกจรวด BM21 ทหารกัมพูชายิงใส่โดยลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลพนมดงรักสำรวจบริเวณและโครงสร้างที่ได้รับความเสียหายจากจรวด BM21 ของทหารกัมพูชายิงใส่เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมและก็ลงพื้นที่ไปยังบ้านเรือนของประชาชนที่พังเสียหาย 5 หลังโดยเฉพาะหลังของนางมาลัยจงใจงามที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดถูกหัวระเบิดจรวด BM21 ตกใส่กลางบ้านเมื่อวันที่ 24 กำนันตำบลบ้านตาจังหวัดอุดรธานีโพสต์ตามหาหนุ่มบุกเข้าไปขโมยไฟโซลาร์เซลล์ที่วัดโนนผักหวานพระออกมาเตือนกับถูกหนุ่มรายนี้อ้างว่าจะมาซ่อมให้เกิดโต้เถียงพระก็ไม่ยอมโยมก็ไม่ยอมปล่อยหมัดซัดปากกันคนละหมัดหลายหมัดจนสบงพระกิ้งเกลือกดินเจ็บไปทั้งคู่กำนันสอบถามผู้ก่อเหตุซึ่งเถียงคอเป็นเอ็นว่าไม่ได้ขโมยแค่จะไปซ่อมไฟโซลาร์เซลล์ให้พระท่านก็ถือเหล็กมาจะทำร้ายก็ต้องต่อยคืนเพราะเคยเป็นทหารและเรียนวิชาเขมรมาก่อนกำนันบอกว่าไม่ได้ขโมยก็ไม่เป็นไรจะพาไปขอโทษขอขมาพระเราเป็นญาติโยมไปทำร้ายพระแบบนั้นมันบาปเบื้องต้นก็ได้ก้มกราบบอกว่าจะไม่เข้ามาในวัดอีกพระท่านก็เทศไม่อยากให้มันลักของในวัดสิ่งของภายในวัดเป็นสิ่งของที่ญาติโยมทำทานบริจาคมาขโมยวัดถือว่าบาปเป็นกรรมอย่าทำแบบนี้ผู้ก่อเหตุรับปากหลวงพ่ออโหสิกรรมให้จะไปถอนแจ้งความแต่ครั้งหน้าถ้าเข้ามาอีกก็จะเอาเรื่องแจ้งความดำเนินคดี ภูค้อหมอกมีชีวิตทะเลหมอกขาวโพลนสถานที่แห่งนี้เป็นจุดป่าชุมชนบ้านบุ่งอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ การเดินทางขึ้นไปเที่ยวชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกที่ภูค้อจะให้บริการในรถอีแต๊กของชาวบ้าน พาไต่ขึ้นยอดภูค้อไปยังจุดชมวิวที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้น เส้นทางก็จะผ่านไร่สวนของชาวบ้าน ใช้เวลาเดินทางจากตำบลนาแห้วไปถึงจุดชมวิวประมาณ 15 นาที ระยะทาง 3 กิโลเมตร เมื่อเดินทางขึ้นไปถึงช่วงนี้ก็จะพบกับทะเลหมอกเกือบทุกวัน หลังฝนตกการชมวิวภูค้อสามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ 180 องศา ซึ่งมองเห็นทะเลหมอกในวิวประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาว เช่นภูผาโกนได้อีกด้วย มากันที่จังหวัดกาฬสินธุ์กินก้อยที่นี่มีอย.ที่สวนอาหารบ้านโฮมอำเภอยางตลาด เจ้าของใช้วัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่นที่มีฟาร์มโควากิวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แพรวาฟาร์ม ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีติดกัน และยังส่งเสริมชุมชนปลูกผักปลอดสารพิษ มาป้อนร้านอาหารสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนควบคู่กันไปด้วย พร้อมส่งเสริมและผลักดันเมนูเนื้อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยงานนี้นางสาวไทยกาฬสินธุ์ประจำปี 2568 โชว์กินก้อยเนื้อสดๆการันตีความสดสะอาดถูกหลักอนามัย ให้สายเนื้อได้กลืนน้ำลายตามกันไปด้วย โดยน้องมีนางสาวกัญจนานักกาฬสินธุ์บอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก บรรยากาศต้องยกนิ้วให้เลย ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาที่ร้าน พนักงานบริการดีอาหารอร่อย ใครอยู่กาฬสินธุ์หรือเดินทางมาจังหวัดนี้ ขอแนะนำสวนอาหารบ้านโฮมคือที่สุดในกาฬสินธุ์แล้ว สวนอาหารบ้านโฮมก็ตั้งอยู่เส้นกาฬสินธุ์ยางตลาดขอนแก่น อยู่ติดกับสนามกอล์ฟบึงอาราม เปิดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาทุกวัน สถานการณ์น้ำที่ไหลเข้าท่วมอำเภอแม่แจ่ม 13 หมู่บ้านลดระดับลงแล้วถนนบางสายกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ชาวบ้านก็เร่งทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเอง ขณะที่เจ้าหน้าที่บางส่วนก็ได้ออกค้นหาร่างผู้สูญหายที่บ้านปางอุ๋งหลังจากเกิดเหตุน้ำป่าดินโคลนถล่มเสียชีวิต 4 ราย สูญหาย 5 ราย ชาวบ้านในอำเภอแม่แจ่มเริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติ และเร่งทำความสะอาดบ้านเรือน ล่าสุดจากการสำรวจพบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง 8 หลัง ได้รับผลกระทบบริเวณโดยรอบอีก 100 หลัง และได้รับการยืนยันว่าพบผู้เสียชีวิตแล้วรวมเป็น 4 ราย เป็นชาวบ้านในพื้นที่ 2 ราย ชาวไทยใหญ่ 2 ราย ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีทั้งสิ้น 15 ราย สาหัส 2 ราย นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายที่ยังต้องค้นหาอีก 5 ราย เป็นชาวไทยใหญ่ทั้งหมด ส่วนกรณีฝูงห่านที่อยู่คูเมือง ล่าสุดได้หายไปแล้ว แม้เสียงโหวตจากประชาชนจะให้น้องห่านฝึกงานได้ไปต่อถึงจะไม่ตอบโจทย์เรื่องแก้ปัญหาน้ำเสียในคูเมืองก็ตาม โดยในช่วงเช้าบริเวณคูเมืองก็มีชาวบ้านส่วนหนึ่งมานั่งรอชมฝูงห่าน แต่รู้สึกแปลกใจตอนแรกนึกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ปล่อยออกมาจากเล้า แต่เมื่อเดินเข้าไปส่องดูปรากฏว่าไม่พบน้องห่านอยู่ในเล้าสักตัว มีรายงานว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่นำรถมาใส่ห่านทั้ง 10 ตัวออกไปจากพื้นที่แล้วไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์